ยมึงคือข้างไข่คักแท้เดี๋ยวพี่อุ๋งอิงมึงมึงคือข้างไข่คักแท้มึงได้เรียกมากวันหนาบอกกูได้เด้อ
เจ้
ก็เรียกว่าโอ้ยก็น้ำเบิงชูอันนี่ล่ะเจ้าก็น้ำเบิงที่ล่ะเจ้าอยากเห็นสนอก
อืม
ข่อยกันเธอกล้าเฮ็ดเวียกห้างเที่ยข่อยก็บ่รู้ว่าเลขเพิ่นให้มาแม่นบ่แต่งวดนี้หันข่อยก็บ่ได้นำเบิงเพราะว่าข่อยค่าเฮ็ดเวียกแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเลขเพิ่นมายามมื้อเช้า ตอนสวยๆซุ่มเขาเจ้าเบิ่งนำช่องพ่อแม่ของหญิงอ่ะเพิ่นเอาทะเบียนรถลง ถ่ายรูปทะเบียนรถลงคนก็ไปซื้อ
เวียนป้ายขาว
มายามมื้อเช้าตอนบ่ายเลขออก
ผู้ใดผู้เขาเจ้าจอบถ้าเบิ่งเขาเจ้าก็ได้แล้ว
แม่นผู้เขาเจ้านำเบิ่ง
เฮามันขาดช่วงนี้เฮาว่าหั่นน่ะ
นำเบิ่ง ขาดช่วงนี้ขาดช่วงนี้
อืมค่าเฮ็ดงานเนาะ
ครับผมผมไปเฮ็ดงานห่วย กันว่า ซักซิดกับซักซิดคักนี่ทองม้วนอุงอิงอุงอิงออกเดินทางยามมื้อเช้านี่
งานหาเที่ยวรวดได้มื้อนั้นติ
โอ้ยงานหาเที่ยวเลือกสองทุ่ม
บ่ถือเลขก็ยาเนาะว่าแต่ได้งานเนาะ
แม่นครับนั่น
อืม นี่พอแล้ว FC ตัวจริงมาแล้ว โอ้มาแต่เฮ็ดงานบ่เนี่ย ไปขึ้นของมาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เอาไปถึงของมาแล้วนี่ละของมันน่ะ
โอ้นี่บ้านไปส่งลงไปลงใส่นี่
ส่งโรงงานครับส่งเหมือนไอ้กสทช
โอ้นี่แหละคือคืออาชีพของ FC ตัวจริงเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจติดต่อได้ ยังก็เบอร์โทรยังก็
ศูนย์เก้าแปดเก้าสองแปดสองเจ็ดแปดศูนย์
โอเค
แต่ว่า เรื่องเลขอะเรื่องเลขมื้อนั้นนะ
ถือน้ำ ฮะ
มื้อนั้นนะที่ว่าไอ้เขาเจ้าเด็กน้อยอุ้มขึ้นหน้าเวทีนะที่ว่าที่พี่อุ๋งอิงเพิ่งอุ้มขึ้นหน้าเวทีนะ
ถือน้ำ
มันก็ออกหนึ่งสี่ งวดก่อนคุณก็เอาเอาม้าขึ้นไปมันอุ้มขึ้นเวทีออกหนึ่งหามันออกหาหนึ่งมันบ่ ว่าที่นี่งวดหลังมาเนี่ยเด็กน้อยเขาเจ้าว่าลูกผู้ใดเด้อเป็นบุญเป็นกุศลหลายเด้อ
อืม
แต่ขึ้นหน้าเวทีเพิ่นได้อุ้มได้หยังอะนะ
พ่อเขาถือป่ะพ่อแม่เขาถือป่ะล่ะ
บ่พูดถึงว่าเพิ่นเป็นแนวบอกเหตุว่าเป็นเลขเป็นเบอร์นะอุ้มเด็กน้อยก็เป็นผู้หญิงก็เป็นหนึ่งไปเป็นสี่อยู่แล้วเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งนะคือเป็นหนึ่งสี่มันก็ออก
อืม เออ
มันก็ออกอีหลีดิแต่ว่าแม่นก็แม่นคักอยู่ดิ บัดนี้อัน มือนั่นนั่นมือเลขออกยามมื้อเช้านะ ข้อยก็ ยามมื้อเช้าออกรถข้อยก็ โอมเพียงอุ้งอิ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 ง
ท่องคาถา ท่องคาถาอุ้งอิง
โชคโชคมันมาเด้อซั่นดอกเจ้พี่อุ้งอิงเอ้ยมื้อนี้ซั่นดอก
รายการบ่บัด
ออกมาตีห้าเอ้าเรียนงานน่ะสี่เที่ยวห้าเที่ยวไหม
อืม หล่นมือเลยเหรอติ
เออจนว่าเริ่มซื้อเลขไหม
เออ
เริ่มแล้วว่ายากงั้นเพราะว่าเฮาได้งานปุ๊บเฮาก็ เบิ่งสถานที่จับ จี พี เอส โทรศัพท์มันก็เลยสิไปจ้องอยู่ตรงจับ จี พี เอส ไปตรงขวางเด้ที่เขาเจ้าว่าโอ้ย
อืม
ไอ้สมควรพ่อใหญ่เว้าเนาะว่าซั่นว่าไปเลขออกมาตรงๆปานนี้คิดพ้อพ่อใหญ่เด้ว่าซั่นคิดพ้อพ่อใหญ่ เอฟ ซี เด้ว่าซั่นโอ้ยก็ ขอบบุญขอบคุณอย่างหลายคือพ้อกันเนาะแต่ว่า เอฟ ซี ค่าแต่เฮ็ดงานบ่ถือดอกแต่ว่างานก็ได้แล่นหลายอยู่
ว่าแต่ได้งานกับพ่อเนาะก็ได้บุญได้รับอานิสงส์น้ำเพิ่นด้วยกันล่ะเอ้า
ครับว่าแต่ว่าแต่ได้เฮ็ดงาน แต่ว่าเสียใจบ่บ่เสียใจเด้ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันออกดูอยู่เลข เอฟซี
เนาะ
เบิดทุกคนด้วยกันผู้ใดถือก็ดีใจนำแต่ว่าผู้ใดบ่ถือบ่ต้องเสียใจเพราะว่ามันออกดูอยู่เพิ่นออกดูอยู่ แล้วก็ออกเดือนละสองเทื่อพุ่นบางเดือนออกสามเทื่อ เพราะว่าบ่ต้องบ่ต้องเสียใจว่าแต่เฮาอยู่ดีมีแห้งไปมือๆนึง แล้วก็มีงานมีการเฮ็ด
เจ้
เอา FC น้องเพียงขึ้นไปอยู่ไกลแท้
มาดูมาดูมาสัมภาษณ์นั่นน่ะ
FC น้องเพียงเนี่ย FC น้องเพียงขึ้นไปอยู่ไกลแท้ FC น้องเพียงเนี่ย
ถือขโมยมาเรียกอุ๋งอิ๋งอ่ะ
เออ
ฮะ
น้องเพลงก็เปิดเพลงใหม่เร็ว
บ้า
เออ
ไปลอง ไปขอกับพี่กับจินตลาพูดละ
เออ ลองลองเบิ้ง
อืม
นี่กำลังอยู่ว่าแห้งกันอยู่
นี่แหละเบาเลี้ยงวัดบารมีนี่เบาเลี้ยงวัดบารมีดิ แม่นแม่นบ่แม่นบ่เทียบกับเป็นเทียบบ่เถอะ แต่ว่าเขาว่าเอาหมองไหนมาวัดบารมี เอามองจำนวนคนไปเบิ่งบ่ หรือสิเอาจำนวนบัตรผ่านประตูบ่หรือสิเอายอดเงินหรือสิเอายอดคนมาจ้างบ่สิวัดบารมีหมองใดว่าเถอะหรือสิเอาหรือสิเอามองบอกเลขถูกดิ เออ สิเอามองใดสิเอามองใดมาวัดบ่เถอะ
ว่าเมื่อหนึ่งเลขเขาเขาเลยมาขาขับเลยวะ
เอายากไปซื้อยากไปซื้อทะเบียนรถถือปั๊บหมดนะ แล้วบ่แม่นว่า บ่แม่นให้ผู้เดียวเด้ ให้เบิดทุกคนเด้ผู้นำเบิ่งนำติดตามเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าได้เด้แบบนี้โทรศัพท์เขาเจ้าดีๆเขาเจ้าซูมเมืองเห็นเลยมือมือออกนะหั่นน่ะ FC อุ๋งอิ๋งนี่ค่าแรงงาน FC ตัวจริงอะ ยามมื้อเช้าออกรถปึ๊บตีห้า โอ้ โอ้อุ๋งอิ๋ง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 นี่แหละสุกๆมันๆเด้อมื้อนี้ว่าซั่นได้งานสี่เที่ยวห้าเที่ยวมื้อนั้นจนผมไปเบิ่งบ่ได้เบิ่งอันโทรศัพท์นี่ค่าได้จับ จี พี เอส บ่เถอะไปส่งงานมันต้องหน้างานใหม่เรื่อยเขาจับ จี พี เอส ไปเบิ่งเรื่อยนะ
แสดงว่า
ก็เลยบ่ได้กดเบิ่ง
อันนั้นน้ำกันอยู่นี่เนาะเป็นไอ้ยังก็ไอ้ กินรวมน้ำกันเนาะ
โอ้ศรัทธาเอิ้นศรัทธาเมียนเมียนเมียน
ผมได้คิด
สู้น้ำกันเป็นบ่
ครับ
เออพี่ส่วนนี่เนาะ
แต่ว่าผมผมก็ว่าผมได้งาน ผมแม่นผมบ่ถือเลขผมก็บ่เสียใจผมเห็นเพิ่นถือผมก็ดีใจนำคือยังเห็นเพิ่นได้บ้านได้รถนี่ล่ะเฮาดีใจนำเพิ่น ยินดีปรีดานำเพิ่นว่าเถอะบ่มีอิจฉาริษยาบ่มี นั่นมิเพราะว่าเลขก็ออกดูเพิ่นให้ดู เดือนหนึงสองเทื่อเพิ่นเฮามีโอกาสเยอะแยะ แต่ว่าเฮามีการเฮ็ดงานเฮ็ดเฮาก็
อืม
ทำมากินเลี้ยงครอบครัวเฮาก็ดีแล้ว เพิ่นดีใจเพิ่นถือผู้ใดถือก็สร้าง FC เพิ่นทุกคนที่ว่าเพิ่นถือที่ว่าเพิ่นเบิ่งได้เบิ่งทันนะ
โอ้เพิ่นถือหลายคนเด้
ดีใจเบิดเด้แม่นแม่นถือหลายคน
เพิ่นเม่นมาหลายอยู่ มีแต่ซุ่มเฮาหรอบ่ถือแต่ว่าบ่บ่เป็นหยังบ่บ่ถือก็อย่า
บ่เป็นหยังเด้บ่เสียใจเด้
ว่าแต่มีงานเฮ็ดเนาะเฮาเนาะ
เฮาดีใจครับถ้ามีงานเฮ็ดงานเฮาเดินไปเรื่อยแต่ว่าผู้ใดถือนี่ดีใจนำเบิดว่าเถอะบัดนี้ถือคือว่าเลขออกวันที่สิบหกนี่ยามมาคืนมาเขาเจ้าแสดงอยู่ไสนครพนมบ่
มือเรียกว่าอะ
มาไล่อาญะเลยบัดนี้
โอ้ซุ่ม
เกือบแสนเนี่ยมาไล่อัน
ซุ่มก็เจ้าถือเนาะ
ซึ่งว่าเจ้าถือเขาเจ้าเอาไปให้
นำไป อืม
ผู้ละพันผู้ละสองพันเต็มข้ออาญาอยู่กลางยุ่งเสียเนาะพวงมาไล่
อืม
มือเลขออกอ่ะ ซุ่มซุ่มอยู่ทั้งนอกก็หลายดิ ซุ่มที่ว่าบ่ได้อยู่ในหอยข้อบ่หรอซุ่มบ่ได้อยู่หอยข้อบ่เถอะ
บ่ได้เข้าไปอ่ะ
แล้ววันมือรุ่นมาอีกก็มีอีกเด้
เออ
ความหมายมาไล่มาเรื่อยๆเด้พวกเจ้าถือเรียกน้ำน่ะ โอ้ยเนี่ยว่าแต่สิอ่อนแต่ว่า ผู้ใดที่วัดบารมีกับวัดหม่องไหนบารมีที่ให้เอาหม่องไหนมาวัดสิเอาหม่องไหนมาแข่งกับเราซั่นดอก
เนาะ
มันหาหม่องที่ว่าสิมาวัดมาแข่งบ่ได้ บ่ว่าสิเป็นจำนวนคนก็สร้างบ่ว่าสิเป็นยอดวิวก็สร้างคืออย่าง FC เพิ่นว่าน่ะเนาะ FC น้องเพลงว่าน่ะยอดวิวกำลังหลาย ก็วัดกันเบิ่งเนาะแม่นบ่
แม่น
วัดเบิ่งว่าบารมีเอาหม่องใดมาวัดเอาหม่องใดสิมามาวัดหม่องใดสิมาแข่งบ่เถาะจังคือผมว่าล่ะบ่ต้องไปคิดที่ว่าสิแข่งเลย มันคนละเรื่องเลยว่าเถาะไปบ่ต้องคิดว่าสิแข่งเลยว่าเถาะ เบิ่งแต่คนไปสะอ่อนวัดหม่องใดบารมีวัดหม่องคนไปสะอ่อนบ่ เพิ่นนึงแค่เห็นแสดงอยู่หน้าเวทีก็ให้แล้วเจ้าว่า บัดนี้นี่แรงเชียร์แรงใจบัดนี้ บ่เลี้ยงคนไปเบิ่งน่ะ แน่นแล้วแน่นอีกแน่นแล้วลงเอียดแน่นอีกหม่องใด หม่องใดก็สร้างว่าเถาะ บัดที่นี่อันจ้างก็ให้เบิ่งเนาะซุ่มเขาเจ้าซอยเสียซอยหยัง ผู้เขานิยมผู้เขาศรัทธานำตัวของหญิงนี่หลายก็ผมก็มีเด้ ผมนี่ก็ศรัทธาเขาคือกันแต่ว่าผู้เขาเจ้าศรัทธามากกว่าผมก็เยอะเด้ แอดมังอีหลีเด้
เหนือฟ้ายังมีฟ้าคือวานบ่
แม่น
ว่ามันเฮาคักเขาเจ้าคักก็เฮาอีก
แม่นคักก็อีกคนหนึงไปเบิ่งอยู่หน้าเวที เห็นเห็นแค่พี่หญิงร้องเพลงจะว่าไห้ไหมอันนี้บ่ได้ผู้เฒ่าดิคนหนุ่มๆสาวๆอยู่ผู้หญิง ผมยาวอ่ะเขาเจ้าถ่ายคลิปมาน่ะผมก็นำเบิ่งดินำเบิ่งแทบทุกคลิปนั่นล่ะ จังว่าอุ้ยขนาดแค่เจ้าเห็นตัวจริงๆนี่เขาเจ้าจะน้ำตาให้น้ำตาเซ็ดย่อยๆอยู่ซุ่มเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆเขาเจ้าไทยเขาว่าเป็นหยังคือแค่ได้มาชนมามาเบิ่งมาชมกับหูกับตาเขาเจ้าก็ดีอกดีใจแล้วปลื้มใจปิติว่าปลื้มปิติบักอย่างคักว่าเถอะเพียงย่ายนั่นไปก่อเวทีให้นะคือกันอันนี้นี่ ผู้สาวซ้ำบ่หันแต่เป็นย่ายซ้ำผู้สาวอยู่บ่อายุบ่ทันหลายซ้ำ ไปเห็น เห็นอันที่พี่หญิงมาร้องเพลงสะอ่อนหลายไห้จนว่า ซุ่มทั้งข้างอยู่ไว้ตบไหล่ไว้พุ่นเนาะเพิ่นแต่สะอ่อนนะอีหลีเด้เนี่ยวัดบารมีที่วัดบารมีวัดหม่องใด คนหนุ่มก็ติดผู้เฒ่าก็ติดผู้สาวก็ติด ผู้ผู้ชายก็ติดว่าเถอะ บ่แม่นว่าแต่สิแต่คนหนุ่มเด็กน้อยอะมันมันติดเบิดติดกันง้อมแง้มว่าเถอะ ให้ว่าคันว่าเป็นเสพติดกับเสพติดแม้อย่างหนึงคือกัน ออกบ่ได้ลอกเขาไปเบิ่งแล้วผมเบิ่งมาผู้ลางคนมาเบิ่งแล้วอดเบิ่งบ่ได้มือรุ่นต้องมาเบิ่งอีกมือรุ่นต้องมาเบิ่งอีก ติดตามเบิ่งไอ้คลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้แม่นบ่เฮามีบ่มีโอกาสไปถ่ายแต่ว่าเฮาก็มีโอกาสได้เบิ่งมันบ่ล่ะซึ่งเขาเจ้าไปใกล้จังดีเจซะมันเยื่อนจังเสียจังเสียโน่นเจ้าบ่โจจังเสียจัง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองจังเสียเพจเขาเจ้าเขาเจ้าลงกันบ่เฮาก็ไล่เบิ่งไล่เบิ่งไล่เบิ่งแถบดูคลิปจังพอการใช้จังเสีย พอหยุดจังเสีย ก็นำเบิ่งนำเบิ่ง ไอ้ พอต้นนี้พอพอต้นนี่ก็นำเบิ่งซึ่งเพิ่นอยู่ในวงเนาะเพิ่นอัดคลิปลงนะก็ไล่เบิ่งไล่เบิ่งคลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้
เบิ่งว่าถ้า
อุ้มอิ่มข้าวกระแสมื้อนี่
คลิปเกี่ยวกับอุ๋งอิง
อุ้มอิ่มข้าวกระแสมื้อนี่ก็นำเบิ่งคือกันเพราะว่ามีข่าวด่วนมาอัพยอดวิวเท่าละ ให้ว่าได้เท่าใดก็อัพสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็อัพขึ้นไปอัพขึ้นไปว่าเถอะ ให้ว่าติดตามตลอดรุ่นเอาใจซอยกดรุ่นกดแชร์กดฟังกดชมซอยกัน แล้วก็แชร์ไปในกลุ่มไทเฮา ซุ่มแอดมางซุ่มผู้ติดตามแอดมางสองหมื่นกว่าคนแม่นบ่เฮาก็กดไปมันก็เด้งไปน้ำกลุ่มเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
อืม แม่น
กลุ่มไทเฮาก็เด้งกดซอยกันซุ่มบ้านฮักกับเจ้าบ้านฮักหลังละสองแสน สามแสนร่วมร่วมกันมันเด้งไป ทุกคนต้องกดเบิ่งกดซอย แต่ว่าเรื่อง โศกเรื่องลาภเรื่องเลขนี่ให้ว่าแม่นเกินประมาณว่าเถอะเพราะว่า ซุ่มแม่เพิ่นน่ะ ถือแต่ว่าโศกเพิ่นเขาอีหลี
แม่อุ๋งอิ๋งนี่บ่
แม่นแม่ของหญิงเนี่ยถือครับ
โอ้
คนลางคนก็เลยไปดราม่าว่าเราเอาเงินลูกมาเรามาซื้อ ก็แม่นบอกภาษาข่อยเนาะ เงินลูกข่อยแม่ข่อยก็สิใช้มันก็สิเป็นหยังมันบ่ แม่นบ่ความหมายเด้ความหมายเด้ก็เงินลูกข่อยแม่ข่อยสิใช้มันเป็นหยัง แม่นบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นเหมือนคนติดตามเพิ่นหยังเงินแม่กับเงินลูก บ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเพิ่นดอกหม้องนั้น
เป็นผู้จัดการส่วนตัวลูกไปแล้วนะ
บ่ <laughs> เป็นแม่ก็เป็นลูกคักๆก็เงินลูกข่อยแม่ข่อยสิใช้มันสิเป็นหยังแม่นบ่
เออ
กะละหาลางเที่ย เราก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังดอกผู้เมียก็ต้องจัดการจัดแจงซื้อคือเก่าแม่นบ่ล่ะ
อ่า แม่น
ก็ยังซื้อรถซื้อลานี่พ่อแม่มันก็มองว่าเออ มันก็สมควรพ่อสิมี เป็นของเจ้าของได้รถลาก็ต้องให้บอสเพิ่นเอาไปใช้ในการในงานเพิ่นแม่นบ่ของเจ้าของพ่อซื้อได้ก็ซื้อได้เพิ่นก็ต้อง ปรึกษากันความคิดแม่ก็เป็นผู้นำอยู่แล้ว แต่ว่าเทพี่เพิ่นก็แล้วแต่แม่แม่นบ่ล่ะเงินก็เอาให้พ่อให้แม่ล่ะแม่นบ่ล่ะ ก็พ่อแม่สิซื้อหยังก็คุยกันเพิ่นก็ แล้วแต่แม่เพิ่นอยู่แล้วล่ะบ่ต้องไปดราม่าได้หยังนำเพิ่นดอกส่วนนั้น
รถคนละคันกับคันที่เฮาออกคลิปแรกบ่ที่ว่าแปดห้า
คันเดียวกัน
เอาคือว่าหนึ่ง
ศูนย์ห้าแปดสี่บัดนี้มันเป็นป้ายขาวมา
โอ้พายแท้
ป้ายแท้มาบัดนี้มายามมื้อเช้าเพิ่นลง
คันเดียวเลยล่ะติ
เออคันเดียวกันนี่ล่ะเป็นป้ายขาวบัดนี้
ขนาดป้ายแดงก็ยัง
ป้ายแดงถือเด้ถือเป็นเลขเล่าเลขฮานอยนี่เขาเจ้าว่าบัดนี้
ถือเนาะ
หนึ่งสี่มานี่เขาเจ้าถือทั้งหวยไทยทั้งหวยลาวดิ เขาเจ้าเขาเจ้าถือกว่าเถอะป้อม
คน ปัดบารมีบารมีเราหลายเนาะ
ครับบารมีหลายบารมีหลายอีหลีแต่ว่าจะเอาหยังมาวัดบารมีแต่ว่ามันหาหม่องมาวัดยาก มันวัดบ่ได้วัดได้ก็สู้เราบ่ได้ว่าทำไมเว้าหม่องแล้วจะเอาบารมีมาวัดสิวัดหม่องไหนวัดเบิ่งจำนวนคนติว่าวัดเบิ่งหม่องคนไปเบิ่งแล้วให้กับหูกับตาบ่ หรือวัดเบิ่งอันออกจากห้องอัดมาแล้วมีคนเอามาไล่มาของเลยบ่หรือเอาเงินมาให้เลยบ่ เป็น โชคเป็น ลาภเลยบ่คืออย่างอันพ่อโจเพิ่นว่าโอ้ ยายนี่เอาเงินมาให้มันแต่เว้นไว้บัดนี้
อืม
มันนี่แต่ว่าท่านขึ้นเวทีเนาะเพิ่นว่า
มาไล่ล่ะติ
เออมา น้ำใจนี่นะ
น้ำใจเนาะ
น้ำใจเพิ่นนั่น เอฟ ซี เอามาให้เนี่ย สิเอาวัดหม่องนี้บ่ซั่นดอกสิวัดหม่องใดสิมาวัดกับเพิ่นซั่นดอกสิวัดหม่องใดได้ เราว่า บ่อยเราว่ามันผู้สร้างปรากฏการณ์ไม่เทียบทุกอย่างล่ะ เทพีอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้วงการหมอลำสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นล่ะ ดังไปทั่วประเทศดังไปทั่วโลกพุ่นล่ะวงการหมอลำ
หมอลำคณะอื่นกับพ่อยมีงานน้ำเนาะ
แม่นแม่นเพราะมีงานไปนำ
ได้ออกเดินสายน้ำกันไป
วงการยูทูบเบอร์วงการอัดคลิปวงการ ห่วย ขอขนาดว่าวงการนี่วงการยูทูบเบอร์นี่ล่ะ
บันเทิงนี่
ว่าวงการยูทูบเบอร์การที่ว่าเฮ็ด เฮ็ดยอดไลค์ยอดแชร์นี่ ให้ว่าเพิ่นมาปฐมมาเลือกเลยให้คน
กำลังลงเรื่อง
ฮู้จักเฮ็ดฮู้จักทำมาหากินโดยที่ว่าบ่ต้องไปซื้อที่เป็นหลายๆร้อยไร่ดอกเฮ็ดนะ
อืม
เอาตรงนี้ล่ะ เอาตรงโทรศัพท์เพียงเดียวนี่แหละกับค่าเน็ตค่าหยังนี่แหละ
หาเงินนำ
มันเป็นวิธีการหาเงินแบบใหม่ที่ สุดยอดมากของบอสโจเลยพี่ว่าเพิ่นพาลูกน้องเฮ็ดพาทีมงานเฮ็ดนี่ เป็นไอเดียสุดยอด คือว่าบอสโจสมองเพชรอ่ะอัจฉริยะเลยล่ะ
บทโจสมองเพชรอีกแล้ว
แมนแมนแมนอัจฉริยะเลย
อัจฉริยะ
นำเบิ่งนำเรื่อยๆล่ะ
อืมถ้าเบิ่ง
เพิ่นก็ให้เมื่อนั้นนั่นพ่อใหญ่อัน อันนั้นบ้าน พ่อใหญ่แดงหรือพ่อใหญ่เยี่ยมอะ ได้เรียกมาบอกกันเด้อ
<laughs> เรียกผู้หญิงนี่ติ
เรียกอีก
บ่สิมานี่ติบ่ให้พลาดเลยล่ะเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าโอ้ยมึงคือข้างไข่คักแท้เดี๋ยวพี่อุ๋งอิงมึงมึงคือข้างไข่คักแท้มึงได้เรียกมากวันหน้าบอกกูได้เด้อ
เจ้
ก็เรียกว่าโอ้ยก็นำเบิ่งชูอันนี่ล่ะเจ้าก็นำเบิ่งที่ล่ะเจ้าอยากเห็นซั่นดอก
อืม
ข่อยกันเธอกล้าเฮ็ดเวียกห้างเที่ยข่อยก็บ่รู้ว่าเลขเพิ่นให้มาแม่นบ่แต่งวดนี้หันข่อยก็บ่ได้นำเบิ่งเพราะว่าข่อยค่าเฮ็ดเวียกแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเลขเพิ่นมายามมื้อเช้า ตอนสวยๆซุ่มเขาเจ้าเบิ่งนำช่องพ่อแม่ของหญิงอ่ะเพิ่นเอาทะเบียนรถลง ถ่ายรูปทะเบียนรถลงคนก็ไปซื้อ
ทะเบียนรถมามื้อนั้นเลยเนาะ
มามื้อนั้นเลย
อืมทะเบียนป้ายขาว
มายามมื้อเช้าตอนบ่ายเลขออก
ผู้ใดผู้เขาเจ้าจอบถ้าเบิ่งเขาเจ้าก็ได้แล้ว
แม่นผู้เขาเจ้านำเบิ่ง
เฮามันขาดช่วงนี้เฮาว่าหั่นน่ะ
นำเบิ่ง ขาดช่วงนี้ขาดช่วงนี้
อืมถ้าเฮ็ดงานเนาะ
ครับผมผมไปเฮ็ดงานห่วย กันว่า ซักซิดกับซักซิดคักนี่ทองม้วนอุงอิงอุงอิงออกเดินทางยามมื้อเช้านี่
งานหาเที่ยวรวดได้มื้อนั้นติ
โอ้ยงานหาเที่ยวเลือกสองทุ่ม
บ่ถึงเลขก็ยาเนาะว่าแต่ได้งานเนาะ
แม่นครับนั่นล่ะนั่นล่ะเพราะว่าเลขเขา
อืม อานุภาพของคาถาอุ๋งอิ๋ง
เลขมันบ่ถือก็บ่เสียใจ
อืม
แต่ว่า มันออกดูอยู่
แต่ว่างวดนี้สิมาเนี่ยเฮาต้องตั้งใจกันบ่
<laughs> น้ำเบิงเก่าหั่นล่ะ
ลำเบิ่งคือเขา
เออ
สิซื้อบ่ซื้ออีกเรื่องหนึงบ่
น้ำเบิงก็ว่ากันเห็นก็ซื้อ
เออ
เออนี่ก็ซื้อแต่ว่าเพิ่นก็ให้เรื่อยๆ
อยากจะอันหรือวะ อยากจะเลขกัน
เพิ่นก็ให้เรื่อยๆเลขกันนะมันออกดูอยู่บ่ต้องเสียใจผู้ใดบ่ถือก็บ่เสียใจเพราะว่าเพิ่นยังสิอยู่อีกโดน
ถึงสู่คนละติ
ครับยังจะให้โอกาสเบิดนั่นล่ะรัฐบาลตราบใดที่รัฐบาลยังออกสลากกินแบ่งอยู่นี่ <laughs>
ว่าแต่เบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งดูๆเนาะ
แม่นว่าจะนำเบิ่งคลิปนำเบิ่งตามคลิปเบิ่งคลิปเบิ่งหยังไงล่ะนำเบิ่ง ไอ้เพิ่นเอาลงทุกคนนี่ล่ะ ถ้าว่าไอ้ FC นี่แต่ว่าตั้งดีเจซาดำยืนที่ว่าเพิ่นนำทายเบื้องหลังเบื้องหยังก็สร้างแต่ว่าช่องเสียนนท์เองช่องพ่อยุทธช่องหยังมื้อนี่ช่องพ่อการใช้ยายไล่มื้อนี่ เพราะฉะนั้นนี่นำเบิ่งช่องมื้อนี้เขาเจ้าสิ เสียช่องเสียนนท์มื้อนี้นำเบิ่งช่องมื้อนี้เขาเจ้าสิมีมาให้เรื่อยๆเฮาก็ติดตามเบิ่ง ถ้าเกิดมื้อใดมื้อหนึงเฮาก็เบิ่งไปเบิ่งไป เขาเจ้าให้เรียกให้หยังมาเกิดอุ๋งอิงเทพี่อุ๋งอิงย่างไปซื้อทะเบียนรถใดจักคันหนึงอะจะบ่ต่ำนำเขาอยู่ติ
ขอให้ปัง
เออ
ยิ้มพี่น้องยิ้มติ
เออยิ้มพี่น้องยิ้มเดี๋ยวเว้าเรื่องเด้อ งานก็เฮ็ด
อ่า
แต่ว่า
คลิปกระเบิ้ง
คลิปก็เบิ่งเรียกก็อยากถือก
เรียกอยากถือว่าสิมาเลยล่ะติ
เออแม่นบ่ถึงวันนี้มันก็สิออกอีกอยู่เลขก็บ่ได้เสียใจว่าดอกผู้ใดถือก FC ผู้ใดถือกดีใจนำดีใจนำเบิดซุคน
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่